สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอน หลายๆคนนะครับ เป็นเทคนิคในการ ดาวน์โหลดเพลงนะครับที่อยู่ใน เว็บไซต์ต่างๆนะครับ พวก สยามมิวสิกออนไลน์หรือว่าพวก RS ออนไลน์นะครับ พวกนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทุกเว็บไซต์เลยนะครับ ทั่วประเทศไทย เว็บไซต์ไหนที่เปิดให้เราฟังเพลงได้เนี่ย แต่ไม่ให้เราดาวน์โหลดเพลงเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เข้าไปใช้เทคนิคนี้เพื่อทำการ ดาวน์โหลด ไฟล์เพลงเข้ามาเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้นะครับ ก็ ทดลองมาลอง ศึกษากันดูนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เราไปที่ google.com นะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า ดาวน์โหลด Freecorder นะครับ พิมพ์คำว่าดาวน์โหลด Freecorder เข้าไปที่เว็บไซต์ดาวน์โหลด Freecorder นะครับ แล้วก็ทำการ ดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งโปรแกรมจนเสร็จเรียบร้อย เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมจนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการเปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ของเรานะครับ เช่น Internet Explorer ขึ้นมา เราก็จะเห็นว่ามี แถบเมนูของ Freecorder ขึ้นมานะครับ นี่นะครับผมจะให้ดูนะครับ แถบเมนูของ Freecorder คือตัวสีเขียวๆนี่นะ แล้วก็มีเขียนว่า Freecorder มีการดาวน์โหลด YouTube ดาวน์โหลดวิดีโอ ดาวน์โหลดเพลงนะครับ ซึ่งพระเอกของเรื่องนี้ก็คือ ปุ่มดาวน์โหลด Music ดาวน์โหลดเพลงตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ สีเขียวๆ รูปเพลงนี้นะครับ เมื่อคุณเห็นปุ่มนี้แล้วเนี่ย คุณก็ไปที่ Google แล้วก็ค้นหาว่าฟังเพลงที่คุณต้องการนะครับ เช่น เว็บไซต์ Music G Member หรือเว็บไซต์ RS Online Music นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ Music atm.com นะครับ พวกนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้หมดทุกเว็บไซต์นะครับ แต่เว็บไซต์ที่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังวันนี้ก็คือเว็บไซต์ rsonlinemusic.com นะครับ เอาละเราลองเข้าไปดูกันก่อน นี่คือเว็บไซต์ rsonlinemusic.com นะครับ เราก็ทำการค้นหาเพลงที่เราต้องการจะฟัง แต่ก่อนที่เราจะเปิด เพลงที่เราต้องการจะฟังขึ้นมาก่อนนะ ให้เราไปคลิกที่ปุ่ม สีเขียวๆเนี่ยนะครับ ที่ Freecorder นะ แถบเมนู Freecorder ด้านบน คลิกที่ปุ่มสีเขียวๆรูปเพลงนี้นะ ก็จะขึ้น Dialog Box สำหรับทำการอัด เพลงอัตโนมัติขึ้นมาให้นะครับ โดยให้เราทำการ ตั้งมอนิเตอร์ให้ Start นะครับ คือให้เป็นปุ่ม Stop สีดำๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการ Capture เพลงที่ปรากฏขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ต่อมาให้เราเปิดเพลงที่เราต้องการจะฟังนะครับ เช่นของผมก็คือเพลง อย่าหลบตาฉันของ JR Voice นะครับ ผมก็ค้นหาเพลงขึ้นมาก่อน อย่างนี้นะ พอเพลงเริ่มเล่นนะครับ เพลงเริ่มเล่นปุ๊บ โปรแกรมก็จะทำการ record โดยอัตโนมัตินะครับเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ คำว่า MP3 นี่ไงเพลงของ อย่าหลบตาฉันของ JR Voice นะครับ ของ RS Online แต่ที่สำคัญคือเมื่อเราเปิดเพลงขึ้นมาแล้วเนี่ย เราต้องทำการฟังเพลงจนจบนะครับ พอเพลงจบแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะสามารถดาวน์โหลด จนเสร็จทันทีนะครับ เราก็รอให้เสร็จเท่านั้นเองก็คือ เขาจะขึ้นคำว่า complete ให้นะครับ แสดงว่าดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์แล้ว เพียงเท่านี้เราก็สามารถอัดเพลงทุกเพลงนะครับ ที่เราฟังอยู่ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ใดๆก็แล้วแต่ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ หรือว่าต่างประเทศเนี่ย ถ้าเป็นเพลงฟังวิทยุออนไลน์เนี่ย เมื่อเราเปิดเพลงขึ้นมาเนี่ย แล้วเราเปิด Dialog Free Recorder ขึ้นมาเนี่ย Audio เขาก็จะ record เพลงให้โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เรามาดูกัน เพลงพวกนี้ ใน RS Online เนี่ย ถ้าเราจะทำการดาวน์โหลด เราต้องเสียเงิน 20 บาทต่อ 1 เพลงนะครับ เราต้องส่งข้อความ SMS ราคา 20 บาทไปให้เขาต่อการดาวน์โหลดเพลง 1 เพลง แต่ถ้าคุณใช้เทคนิคผมเนี่ย ของอาจารย์นัทนะครับ นักศึกษาก็สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ ก็ยังไงก็ทดลองไปใช้กันดูนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนครับ สวัสดีครับ